หัว นั่งเต็มหมดตัวนี่ โอ้ย พ่อนั่งไสบ่นี่ เอานั่งหั่นละ พากันนั่งลง นั่งลงซะนะ เอานั่งลงหั่นละ โอ้ เอาอยู่หั่นละ นั่งสาดนั่นละ บ่มีหม่องนั่งเลยบัดนี้ เต็มเบิดแล้ว นั่งอยู่หั่นละ เดี๋ยวพ่อป้อนดอก เอานั่งลง กินก้อยปลากระป๋องเด้อมึง บ่มีหม่องวางพาข้าวเลย ก้อยปลาป๋อง น้ำลาย ใส่กินนี่ดอก ไหลย้อยปอกๆ เป็นน้ำลาย เอ้า ก้อยปลากระป๋องมื้อนี้ เอ้า จ้ำเอา ไว้กินนำจักคำ หาหม่องวางพาข้าวก็บ่มีเลยมื้อนี้ นั่งขวางเลย เอานี่ หมู กากหมู นี่กากหมู เอา กากหมู ข้าวใส่นำ ข้าวใส่นำ พอกินปลากระป๋องนี่ดอก กินกากหมู เอา ข้าวใส่นำ นั่น เนี่ย สู้บักถั่วกับปลากระป๋องก็บ่ได้ ทำได้บ่ ปลาป๋อง แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ น้ำไข่เข้า ปลาป๋อง แซ่บบ่เนี่ย พออิ่ม นี่จะมีขนมอยู่ ถ่าจะคาวเด้อ เดี๋ยวพ่อขอไปเมี่ยนก่อน ถ่าอยู่นี่ละ จะคาว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ยังนั่งถ่าคือเก่าอยู่ตัวนี้ โอ้ เจ้าควบอยู่ตัวนี้ ไว้ถ่าก็ถ่าอยู่ตัวนี้ เออ เดี๋ยวนั่งอยู่หั่นละ เดี๋ยวได้กิน อยู่หั่นละ บ่ต้องมาดอก นั่งลงดีๆ นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงติล่ะ เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวกัดเลย เอา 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 นี่ละ อาหารโปรด แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ เอา คนละแผ่น เอา โอ้ย พอแค้น เดี๋ยวพ่อกินกาแฟก่อน บ่ต้องกินดอก หมาบ่ต้องกินกาแฟเขาวะ เดี๋ยวพ่อกินเอง นั่งถ่าอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวเอาขนมมากิน บ่มีนม บ่มีเงินซื้อนมให้กิน กินต่อ อย่าไปซีเรียสมันกับเสียงนกเสียงกาแต่เฮา กินอย่างเดียว กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเขาว่า แม่นบ่ เบิดพร้อม เบิดแล้ว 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 พอแล้ว เก็บ อิ่ม อิ่มแล้ว พอแล้ว พอแล้ว จะกินมื้อใหม่ เบิดซ้ำ ที่กินเก่งแท้วะ เอา ส่ำนี้นะพี่น้อง กินข้าวงาย ก่อนไปทำงาน ก้อยปลากระป๋อง เดี๋ยวก็ตบท้ายด้วยขนมครับผม กับหมา แซ่บๆ คือเก่าครับผม มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบบุญขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม